คือหนึ่ง การเลี้ยงวัวในประเทศไทยเนี่ย สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า มันเป็นอาชีพที่ดีอย่างหนึ่งของประเทศเรา นะแล้วก็ เป็น อาชีพที่เราจะยึดถือเป็นหลักเป็นฐานได้ ถ้าผู้นำประเทศของเรา จริงใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องการส่งออกวัวได้ โดยอาชีพการเกษตร ของการเลี้ยงวัวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยใหญ่ของประเทศเราที่เราจะเป็นอาชีพหลักของประชาชนได้ แต่สำหรับประชาชนเราประเทศไทยเราเนี่ย ส่วนมากก็ รู้จักเรื่องวัวเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าสมัยผมนี่ ยังเป็นหนุ่มอยู่ก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก 70% ได้ที่รู้จักเรื่องวัวดี แต่สำหรับปัจจุบันนี้ จะต้องอาศัยความ พร้อมในด้านจิตใจสำหรับมือใหม่ที่จะเข้ามาวงการวัวสำหรับรุ่นลูกรุ่นหลานผมเนี่ย นะ จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจคือหนึ่งใจจะต้องรักวัวไหม ถ้าใจรักวัว ชอบวัว อันนี้ก็เป็นหลักฐานประเด็นแรกก่อน ประเด็นที่สองก็คือว่าหนึ่ง จะต้องมีพร้อมสำหรับ ด้านความรู้ ในการเลี้ยงวัวฝึกอบรม หรือถูกแนะนำจากผู้มีอาชีพชำนาญการครูรูของบ้านเรา ก็มีเยอะเรื่องเลี้ยงวัวเนี่ยครูรูเนี่ยผู้รอบรู้เนี่ยมีเยอะ ฉะนั้นเราก็ต้องศึกษากับผู้นี้ก่อนแล้วก็เริ่ม หาพันธุ์วัวมาเลี้ยง ว่าเราใจเราเนี่ย จะเลี้ยงวัวพันธุ์อะไร แล้วมีความ รักวัวพันธุ์ไหนบ้าง นี่คือพื้นฐานของการเลี้ยงวัวก่อนผมจะเกินเป็นแนวทางคร่าวๆนะ อย่าคิดว่าเป็นวิชาการเลย เรามาดูเล่าให้กันฟังก่อนว่าถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราอยากจะเลี้ยงจริงๆแล้วเราก็เริ่มจะลงทุน เนี่ยการลงทุนก็คือเงินนี่แหละเป็นปัจจัยใหญ่ ของการเลี้ยงวัวเหมือนกัน นะ ถ้าเราเลี้ยงวัว ด้วยจิตใจก่อน แล้วก็ หา พันธุ์วัวหา สถานที่เลี้ยงวัว อันเนี้ยก็มันไล่ตามขั้นตอนนะครับอันเนี้ย มันจึงจะ รู้ถึงว่า การเลี้ยงวัวในบ้านเราเนี่ยมันมี ต้องพร้อมด้วยปัจจัยหลายอย่างเหมือนกันไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะมาเลี้ยงวัวได้นะมันยังไม่ได้ ต้องใจรักก่อนสำหรับเด็ก รุ่น เยาว์เนี่ยในวัยเยาว์เนี่ยต้องมีใจรัก เนี่ยเป็นพื้นฐานที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกเรื่องใจรัก ถ้าเราไม่รักวัวเรามาเลี้ยงวัวเนี่ยนะ หนึ่งก็ปล่อยทิ้งปล่อยกว้างหญ้ากินบ้างไม่ได้กินบ้างอาหารมีกินบ้างไม่ได้กินบ้างวัวก็ร้องโบ โบไปถ้าผูกเลี้ยงนะถ้าผูกเลี้ยงตามคอกตามอะไรพังคอกพังอะไรออกไปเนี่ยตามที่ชาวบ้านเรา เลี้ยงกันอยู่ปัจจุบันนี้ แล้วหนึ่งผมยังนึกถึงวัวที่เอาไปใต้ ที่ออกข่าวกัน เกลอไป2-3 วันนี่ผมได้ดูเนี่ย ผมก็สงสารวัวนะครับ ผมคิดว่าวัวเนี่ยคงจะดีเหมือนกันแต่ไปอยู่ที่นู่นนะหนึ่งการอบอุ่นของวัวก็คือหนึ่งหญ้าเคยมีกินอยู่บ้าน สอง อาหารการกินอาจจะมีดีอยู่บ้างอาหารสมบูรณ์หญ้าฟางสมบูรณ์ดีไปที่นู่นไปรวมกันหลายๆตัว ผมคิดว่า อาหารการกินอาจจะไม่ค่อยเพียงพออีกปัจจัยหนึ่ง ก็เลยคิดสงสารวัวว่าวัวไปอยู่รวมกันหลายๆตัวไม่มีอาหารการกินเนี่ยมัน ทรมานสัตว์เยอะ ฉะนั้น การกินฟางอย่างเดียว มันก็ให้เจริญเติบโตแล้วมันเป็นไปยากครับ มันต้องอาศัยหญ้าสด เราเลี้ยงวัวพื้นเมืองบ้านเราเนี่ยต้องมีหญ้าสดไม่ใช่กินฟาง กินฟางบ้านเราอย่างเดียวนี่ก็คือหนึ่งมันประทังชีวิตอยู่ได้ นะไม่ตายไม่โต อันนี้คือการกินฟางบ้านเราหรือเป็นอาหารเสริมสำหรับ มีอาหารข้นหัวอาหารเลี้ยงอันนี้ก็ บรรเทาชีวิตวัวต่อไปได้ถ้ากินฟางอย่างเดียวผมว่า ปัญหาลำบากฉะนั้นวัวใต้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยหนึ่งจะต้องมีอาหาร สมบูรณ์บ้างคือหนึ่งมีหญ้า อันนี้เพราะว่าวัวที่ไปผมดูลักษณะวัวแล้วมันเป็นวัวพื้นเมืองแบบบ้านเรามาจากไหนผมก็ไม่รู้อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาไม่ได้คิดอคติอะไรหรอกแต่ว่าปานจากไปไหนมาไหนก็ไม่เป็นไรถ้าอาหารวัวเราสมบูรณ์ถ่ายพยาธิสมบูรณ์ถ่ายพยาธินะแล้วก็ปลูกทำวัคซีนสมบูรณ์ดีแล้วมีหญ้ากินอะไรกินสมบูรณ์แล้วผมว่า วัวคงจะไม่ผอมมากขนาดนั้น นี่ผมพูดโดยตาสายตาผมเห็นสำหรับผู้เลี้ยงวัวนะไม่ได้ตำหนิติเตียนผู้เลี้ยงแต่ว่า ถ้าเรากินอาหารสมบูรณ์วัวก็คงสมบูรณ์ไปด้วย อันนี้คือพอเปรียบเทียบหลายอย่างว่าไอ้กลุ่มหนึ่งทำไมวัวมัน มีลูกมีเต้าอ้วนสมบูรณ์แบบสมัยก่อน วัวพลาสติกที่เอ่ยกันอยู่ปัจจุบันเนี้ย ตั้งแต่สมัยหลายเป็น10 ปีมาแล้วเนี่ยเอาวัวจากออสเตรเลียไปเลี้ยงอีสาน วัวในออสเตรเลียในเลี้ยงอีสานเนี่ย ก็เอาไปจ่ายกันคนละ5 ตัวมั้งวัวพลาสติกเนี่ยเป็นวัวบรามันลูกผสม มาจากออสเตรเลีย ผมได้เดินทางไปออสเตรเลียหลาย หลายปีมาแล้วเป็น10 ปีมาแล้ว ทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าวัวออสเตรเลียมาอยู่บ้านเรา ก็คิดว่า มันคงจะเลี้ยงได้นะความเข้าใจของนักวิชาการหรือก็ดีหรือ ผู้ที่เลี้ยงวัว breeder ทั้งหลายแหล่ก็ดี มากินเลี้ยงอีสานเนี่ยมาเลี้ยงอีสานคงจะเลี้ยงได้ คุณอย่าลืมว่าวัวออสเตรเลียนะเป็นลูกผสมบรามันเลือดสูง มันไม่ใช่วัวพื้นเมืองบ้านเรานะครับ ฉะนั้นเมื่อเอามาอยู่บ้านเราแล้ว เอามากินตอฟางอ่ะ นะในอีสานพอหน้าแล้งจัดๆแล้วหญ้าไม่มีนะ มีแต่ตอฟางทั้งนั้น ฉะนั้นเมื่อมีตอฟางแล้วหญ้าแห้งก็ยังไม่มีผมเดินทางไปออสเตรเลียไปอยู่ที่ควีนแลนด์ไปดูเห็นว่าเอ๊ะไอ้ควีนแลนด์นี่มันก็แล้งแล้ง มากมายเหลือเกินนะวัวควายก็ลำบากเหมือนกันแต่แล้วบางแหล่งเนี่ยมันเป็นหญ้าแห้ง เป็นหญ้าที่ตายแล้วแห้ง วัวมันก็อยู่ได้มันก็กินได้สิเพราะหญ้ามันแห้งถ้าไฟไม่ไหม้ซะก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรกินมันก็ฟาดแล้วหญ้าแห้ง หญ้าแห้งของออสเตรเลียมันก็บรรทังชีวิตดีกว่าที่มากินตอฟางในอีสานบ้านเราอ่ะ ฉะนั้นวัวที่เข้ามาจากออสเตรเลียเลยจนทรุดโทรม ร่างกายทรุดโทรมผอมไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังในสายตาผมเห็นนะ ฉะนั้นมากินฟางอย่างเดียวที่บ้านเราก็แย่เหมือนกันเพราะวัวออสเตรเลียวัวพลาสติกชุดนั้นนะมันเป็นวัวบรามันเลือดสูงหน่อยเลือดสูงนะ ฉะนั้นผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวัวมาก วัวเนี่ยถ้าขาดอาหารขาดหญ้าที่ดี หญ้าแห้งของเขาก็คือเฮหญ้าแห้งประสิทธิภาพมันดีกว่าฟาง ฟางเนี่ยมันมี คุณค่าทางอาหารที่ต่ำมากเอาไว้สำหรับเคี้ยวเอื้องสำหรับ วัวกินอาหารหัวอาหารไปเนี่ย บ้านเราที่ใช้กันอยู่เนี่ยผมก็ เล่าให้ฟังว่าสำหรับผู้เลี้ยงวัวเนี่ย ต้องรักวัวนะที่ผมสรุปให้ฟัง ให้ไว้เนี่ยต้องรักวัวมีพื้นฐานก่อนแล้วก็ หาทุนทรัพย์หาพันธุ์วัว หาดูว่าเวลาเนี้ย วัวอะไรที่ในประเทศไทยที่เขาเลี้ยงได้ อยู่เวลานี้ที่เลี้ยงได้โดยที่ว่า มีอาหารการกิน เลี้ยง ดีแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ไม่ผอมจนเกินไปถ้าได้กินหญ้าพวกนี้ผมก็เลยแนะนำให้พี่น้องไม่ใช่พูดแล้วมาเลี้ยวเข้าตัว ว่าเลี้ยงวัวบีฟมาสเตอร์ดีที่สุดไม่ใช่วัวบีฟมาสเตอร์เป็นวัวที่ ดีที่สุดผมว่าคิดว่าถ้าเป็นวัวเนื้อแล้วนี่นะ บีฟมาสเตอร์กับแบลงกัสเนี่ย ผมคิดว่าเป็นวัวที่ดีที่สุดเพราะมันทนดินทนฟ้าทนฝนทนอากาศทุกอย่างแล้วให้เนื้อ ดีมากๆเลยถ้ามีหญ้าสมบูรณ์หน่อยแทบจะไม่ต้องเลี้ยงอาหารเอาหัวอาหารก็ได้ ถ้าหญ้าเราตัดอยู่นะลอง60 วัน50 วัน60 วันคุณถ้าคางอาหารกำลังดีอยู่เนี่ยผมว่ามาเลี้ยงเนี่ยผมว่ายังไม่ต้องใช้หัวอาหารเลี้ยงก็ยังได้ นี่คือ ผมขอแนะนำให้ เลี้ยงวัวพันธุ์ที่ดีสำหรับบ้านเราคือเวลานี้วัวบีฟมาสเตอร์ก็ดี วัวบรามันก็เป็นวัวที่ดีนะอดทนดีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าการให้เนื้อการเลี้ยงเป็นวัวขุนเนี่ย ในด้านการวัวที่มีพรีเมียม เนื้อดีๆเนี่ยมันสู้วัวบรามันมันสู้วัว2,000นี้ไม่ได้ ฉะนั้นความอดทนก็ยอมรับบรามันก็อดทนไอ้พวกนี้ก็อดทนเหมือนกันก็ไม่แพ้กันเท่าไหร่นะครับการปฏิบัติการเลี้ยงก็ง่าย บีฟมาสเตอร์ผมว่าปฏิบัติการเลี้ยง ง่ายที่สุดกว่าบรามันผมกล้าฟันธงได้เลยเพราะว่า บีฟมาสเตอร์ออกลูกเองได้กินนมเองได้นะทุกอย่างไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยมันแน่นอนบรามันนี่ไม่ได้ถ้าเป็นวัวสายพันธุ์ต่างประเทศเอาเข้ามากันแต่ละคนถามพวกแชมป์ เลี้ยงวัวดูกันแล้วกันว่ามันต้องนอนเฝ้ากัน7 วัน 7 คืนนะ กลัวคลอดลูกออกมามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้ผมจะสรุปให้ฟังไม่ได้ว่าวัวบรามันไม่ดีดีทีนี้ถ้าเป็นวัวลูกผสมบ้านเราเนี่ยบางคนเคยโทรศัพท์มาคุยกับผมทางบุรีรัมย์บอกว่ามีวัวลูกผสมอยู่บรามันลูกผสมอยู่เนี่ยจะทำยังไงผมก็เลยแนะนำให้เลี้ยง วัว ขุนไปเลยโดยที่เอาบีฟมาสเตอร์ หรือแบงกัสก็ได้ชาวเล่ก็ได้ผสมเข้ามา เป็นวัวขุนออกเลี้ยงได้ฉะนั้นเมื่อผมจะสรุปให้ฟังก็คือสรุป ให้ฟังว่าหนึ่งอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีใจรักมีหญ้ามีทุนทรัพย์มี โรงเรือน มีอะไรหลายๆอย่างอันนี้ผมจะอธิบาย แคบๆให้ฟังก่อน แต่เรื่องจริงๆแล้วอีกนานเลยคุยให้ฟังอีกเยอะอีกหลายเรื่องเลย เอาแบบง่ายๆที่ผมพูดนี่ผมไม่ใช่นักวิชาการแต่ผมถือเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่แนะนำให้พวกเราเลี้ยงอันง่ายๆด้วยที่เราใจรักวัวสำหรับมือใหม่เอาละครับขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ